ร์ บาย สมิติเวชศรีราชา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยนะคะในช่วง Health Care โดยหมอธรรมิกาค่ะจิตแพทย์ประจำโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชาค่ะวันนี้ค่ะหมอมีเทคนิคสำหรับการลดน้ำหนักอย่างปลอดภัยมาฝากกันนะคะหมอเชื่อค่ะว่าทุกท่านเนี่ยอาจจะต้องเคยลองที่จะควบคุมน้ำหนักกันมาบ้างแต่ว่ายาลดน้ำหนักที่มีวางขายในท้องตลาดในปัจจุบันนี้นะคะส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีคุณสมบัติในการกดความอยากอาหารซึ่งจะมีศูนย์ควบคุมความอยากอาหารอยู่ที่บริเวณสมองนะคะแต่ยาตัวนี้เนี่ยมักจะมีผลข้างเคียงด้วยค่ะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเบื่ออาหารคลื่นไส้นะคะบางคนก็จะนอนหลับยากบางคนก็รู้สึกกระสับกระส่ายไม่ค่อยมีสมาธิซึ่งผลข้างเคียงตรงนี้เนี่ยถ้าร้ายแรงที่สุดเนี่ยอาจจะมีอาการทางจิตอย่างเช่นระแวงประสาทหลอนได้ด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าคนที่จะลดน้ำหนักหรือควบคุมน้ำหนักนั้นเนี่ยควรจะต้องมีเกณฑ์อย่างไรบ้างนะคะคำว่าอ้วนนั้นเนี่ยทางการแพทย์นะคะเราจะดูจากดัชนีมวลกายหรือว่า body mass index นะคะ คำนวณจากน้ำหนักตัวที่เป็นกิโลกรัมหารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตรและยกกำลังสองนะคะค่าปกติจะอยู่ที่ประมาณ 18 ถึง 25 ค่ะ ถ้าคุณยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างเช่นถ้าน้ำหนักตัว 60 กิโลกรัมสูง 165 เซนติเมตรนะคะ Body Mass Index ของคุณจะอยู่ที่ประมาณ 22 เท่านั้นเองซึ่งก็ยังไม่ถือว่าอ้วนเลยนะคะแต่ถ้าสำหรับผู้ที่มี Body Mass Index เกิน 25 นะคะอย่างแรกเลยค่ะก็คือการควบคุมอาหารนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะทานอาหารได้ครบทั้ง 3 มื้อและก็ทั้ง 5 หมู่นะคะแต่ว่าสัดส่วนของอาหารนั้นเนี่ยคุณควรจะเพิ่มปริมาณสัดส่วนของผักและผลไม้มากหน่อยนะคะและมีเนื้อสัตว์กับแป้งแล้วก็ไขมันน้อยหน่อยนะคะที่บอกว่าทำไมต้องกินครบทั้ง3มื้อก็เพราะว่าร่างกายของเรานั้นเนี่ยต้องการพลังงานมาใช้ตลอดทั้งวันนะคะถ้าคุณทานมื้อใดมื้อหนึ่งเพียงมื้อเดียวหรือ2มื้อส่วนมื้ออื่นๆที่ไม่ได้ทานนั้นเนี่ยร่างกายเราจะดึงพลังงานที่สะสมตามร่างกายมาใช้ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการที่เรียกว่าโหยนะคะหรือน้ำตาลในเลือดต่ำได้นะคะข้อ2ค่ะก็คือว่าการออกกำลังกายนะคะคุณควรที่จะมีเวลาสำหรับการออกกำลังกายเป็นประจำค่ะ คุณควรที่จะหาเวลานะคะอย่างน้อยสัปดาห์ละ3วันนะคะให้กับการออกกำลังกายแล้วก็ประมาณครั้งละ30นาทีถึง45นาทีนะคะและสุดท้ายค่ะก็คือว่าปรับเปลี่ยนที่ความคิดเลยนะคะอยากให้ทุกท่านเนี่ยเปลี่ยนแนวความคิดว่าสุขภาพดีเนี่ยน่าจะทำให้ทุกท่านมีความสุขมากกว่าการที่มีรูปร่างผอมนะคะเพราะว่าถ้าคนที่อาจจะอวบนิดนึงแต่ว่าสุขภาพดีและแข็งแรงเนี่ยก็จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขจากภายในแล้วก็สามารถที่จะทำกิจวัตรประจำวันได้โดยปกตินะคะแต่ถ้าในขณะเดียวกันค่ะคุณผอมแต่ว่าคุณไม่แข็งแรงคุณเจ็บป่วยบ่อยเนี่ยมันก็ทำให้คุณมีสุขภาพจิตที่ไม่ดีนะคะค่ะและท่านใดนะคะที่ต้องการจะปรึกษากับนักโภชนาการของทางโรงพยาบาลเราค่ะเรามีเจ้าหน้าที่ที่ให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาท่านตลอดเวลาเลยนะคะ ค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะในช่วง Health Care ของโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชาค่ะสวัสดีค่ะ